ฮวกละเกาเคียง หงเจงหงเชีย หงเชียกังเหีย ฮัวหงไทยเสียงเหล่ากุง กิบกิบอยู่ลูกเลง ตายเชียฉีเทียน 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 ฮวกละเกาเคียง หงเจงหงเชีย หงเชียกังเหีย ฮัวหงไทยเสียงเหล่ากุง กิบกิบอยู่ลูกเลง
แปะ ลงสู่ พิธีเจ มงคล ดี กี ส่งจิตมาคุย กี ดีมากหนอ
ดีมากละ มากมาย
ดีมากหลาย
ดีมากหลาย ส่ง
เสียง ลงสู่ พิธีเจ ดี มากมาย ท้ง ส่งกายสู่กระบะ
ท้งอันนี้ส่งกาย
ท้งส่งกายสู่กระบะ
พิธี ส่ง ขอให้
สิทธิ์
ขอให้กิจวัน อันกุศล จงรุดหน้า
อำนวย
การ มงคล หนา ดี ผ่องใส พร ดี มาก กุศล จิต ผล บุญ ไป เจริญสุข ทุกคน ไป ณ เมืองเลย
แปะลงสู่พิธีเจมงคลดี อีส่งจิตมาคุยกีดีมากหลาย เซียงลงสู่พิธีเจดีมากมาย ท้งส่งกายสู่กระบะพิธีทรง ขอให้กิจอันกุศลจงรุดหน้า อำนวยการมงคลหนาดีผ่องใส พรดีมากกุศลจิตผลบุญไป เจริญสุขทุกคนไป ณ เมืองเลย แปะอีเซียงท้งขออำนวยพรเจริญสุข
สาธุ
ทำงาน
ครับ มา
ใช่ อยู่นี่ อยู่นี่
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ สาธุ
เชิญค่ะ
แปะอีเซียงท้ง ชากิน
อันนี้ซากิมโยกวยหิน
พี่ฟอกพี่ชา
น้ำมนต์คิวซา
เข้าบ้านไปลูก เข้าบ้านไปนะ ไม่มีเปิดประตูให้
สาม กลางบนล่าง กลางบนล่าง
อันนี้ พ่อตา ลิมหงอยู่ นายบุญสิริปราชญาวิริยะ
กลางบนล่าง
ลูกสาวคนโต แต่อี รู้จักดีนางสาวเยาวลักษณ์นพไพสิฐ
เดี๋ยวนะ
นี้ลูกสาวคนเล็ก นางสาวเสารักษ์นพไพสิฐ ดีครับ อันนี้จะ
โอ้มา
แถลง น้องวินเนี่ยเขาบอกเขาจะทำบุญทุกอย่างผมก็คำนวณมาแล้วทั้งหมดนี้ก็ประมาณทั้งมีเต็งลังด้วยแล้วทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ 5,150 บาทครับ นาย อธิพัฒน์ ธนไกรฉัตรนางสาวอรวรรณบังคโชติครับผม สาธุ สาธุครับผม แต่อีครับตอนนี้เนี่ยลูกชายไปเปิดร้านขายขนมหวาน แต่อีก็วันไหนว่างๆก็ไปนั่งกินได้เลย ขนมหวานขนมหวาน วันนี้มีอะไรไหม
อาจารย์มีอะไรใช่ไหม
ไปอีกครับ แต่เติมองค์ไตเซีย
องค์จะอ๋อองค์ไก่เสีย
ต้องฝากไว้เติม
ต้องเอานั่นไหมหนึ่งเกียร์ไหม
เดี๋ยวแผ่นหนึ่ง
หนึ่งเกียร์แผ่นหนึ่งแล้วต้องใช้
อันนี้เดี๋ยว
ถ่ายรูปให้ตำรวจหน่อยต้อง
เพื่อนจะมาเอาไหนพี่ฟอก
แต่อี
ย้ายบ้านอยู่
ต้องอันนี้ ต้องใช้ทูบไหม
ไม่
ไม่
ยังไม่ต้อง
ถ่ายรูป
เอาน้ำมนต์โพ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ไป
จับเอียง
ดูนะคะ
หนุน
เดี๋ยว
ประทับด้วยเด้อ
ประทับ
ประทับหน้าหลังด้วย
หน้าหลัง
หน้าหลังเจิม
แปะอีเซียนท้ง แปะอีเซียนท้งเทพกุมารเสื้อขาว
ไปเลยครับ
บอก
มาเลยมาเลย
ฝนตกครับฝนตกทุกวัน
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำจริงๆ
ชื่ออะไร
ครับ
อะไร
อะไร แต่อีมีอะไรที่จะชี้แนะไหมครับ
จะ สร้าง
สร้าง
ไทย หรือ
หรือ
ใช่
ใช่ครับแต่อี
ถ้า
ถ้า
ดีแล้ว จะได้ สะ
ดวก
ใน การ ทำ กิจ
แต่อีก็ต้องขอให้มีคนมา ทำบุญเยอะๆมีตรงไหน
มี มี
มีก็ต้องมี มีต้องมีแน่นอนแน่นอน
เหมือนร้าน ลูกเอง มา จาก ไหนล่ะ
ก็คนในเมืองแต่ตอนนี้เราต้องการคน
ก็
ประเทศไทย
นั่น
คนในเมือง
ห้า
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 ไม่รู้ ดอก ว่า ใช้
ชื่อ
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 อะไร
อะไร
แต่ พอ มี จะมา เอง ห้า
สาธุต้องมาเองจะได้สร้างไทยสำเร็จ แต่อี
ตรง แบบ กับ ไตเซีย ให้ ดี อย่า พลาด นะ
แบบเซียโจ้เป็นคนออกแบบครับผม
ก็ คุยให้ดี สรุป ให้ นิ่ง มี ไทย ออก โลเซีย ใหม่ นะ
ครับ
ทุก อย่าง ทำให้ ดี สรุป ให้ ไทย ให้ได้ ไม่นั้น จะ แย่ ถ้า แย่ แล้ว แก้ ลำบาก
ห้า
บน พอละ มีอะไร ไหม
ก็แปะอีก็ร้านของลูกก็เปิดแปะอีก็ไป อุดหนุนไปเที่ยวไปชม
ไม่ จุด เรียก จะ ไปหรือ
แปะอีครับถ้าอย่างเงี้ยผม
ห้า
ผมเอารูปทั้งหมดเนี่ยไปวาง
จุดนะครับเฮียจุดธูปท่านก็ไปแล้วครับ
จุดธูปบอกค่ะให้ท่านไปช่วยหาลูกค้า
ไปจุดที่
อยู่ที่ร้านครับ
ที่ร้านเลยครับอากง
จะไม่ใช่ ร้าน ขนม จะเป็น ตำหนัก
ตำหนัก
ส่ง
ส่ง
นะ
ฮ่าฮ่า
ตกลง ตกลงจะเป็นร้านขาย
ถ้าเฮียเชิญไปเยอะก็เป็นตำหนักทรงครับเฮีย
อ๋อต้องเชิญแปะอีไป
คน
คน
จะ
จะ
กล้าคนจะกลัว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องให้คนมากินเยอะๆจะได้อูเซงลี่
อธิบาย
ไข
วิวอธิบาย ไข
อากงบอกว่าถ้าเอารูปเอายันเอาอะไรไปเยอะค่ะ จะเหมือนตำหนักทรงคนจะกลัวค่ะ ให้เป็นร้านขนมสวยๆงามๆนั่นนะคะ
ก็แล้วถ้าอากงไปก็
จุด
ธูปครับ
ธูป
เชิญท่านไปท่านก็ไปแล้ว
เชิญจากตรงนี้
เชิญอยู่ที่นู่นนะครับเฮีย
เลย
เรียก
ครับ
แปะอีเซียงท้งต้องเอาเหรียญไปด้วยไหมครับอากงเหรียญอากง
แล้วแต่สะดวกตามใจเฮียเลยครับ
แล้วแต่ใจ
เอาเหรียญไปเลย ไปวางไว้ที่
ห้อยทั้ง20เหรียญครับเฮีย
ไม่เหรียญ
จะได้เฮงๆครับเฮีย
แปะอีเซียงท้งแล้วเอาเหรียญแปะอีเหมือนกับร้าน
ก็ไปไว้ที่ค่ะ
ใจ
ใจอยู่ที่ใจ
มันมีเหรียญแปะ
ใจครับ
เซียงท้งอยู่แล้ว ได้ครับได้
มีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ดูขอพรไหม
ขอพร
นะ
คืออาทิตย์หน้าจะไปหาหมออากง
จะไปเจาะคอเหรอ
จะไปถ่ายไก่อ๋ำเนี่ย
คอบวมค่ะอ้วนค่ะ
ตัด
ตัดเลยเนาะ
เลย ผลไม้ กิน
กิน
ครับ
ค่ะ
ด้วย
ด้วย
กินค่ะแล้วจะไปแจก
เผา
วาง
วาง
เก้าอี้
เก้าอี้
ครับ
เอาเก้าอี้มาวางเท้า
ผ้า
ผ้า
ผ้าห่ม
ห่ม
ซัก เตรียม
เตรียม
จะหนาว
เสื้อ
เสื้อหนาๆออกเหตุ
แสดงว่าปีนี้หนาวแน่
จะ สั่น
ปีนี้หนาวแน่
ผมผ่าออกเห็นรูปนะ
ผมหนาว
เหนื่อยไปด้วยเลย
ปีนี้หนาวแน่แล้ว
แต่ไม่เท่า
เข้า
ตรงกบ
ไม่เข้าเมืองจีน
ครับมันก็หิมะตก
โอ้ยหิมะตกก็ไม่ไหวแล้วอากงแปะอีเซียงทงที่ศาลเชิญเซียนแปะเทียนสื่อหกโงหลีเทียนกัวสื่อหกโงหลี
แซ่
เดียว
แซ่เดียวกับ
เองหรือ
ชื่อไม่รู้เสียกงเซียนแปะชื่ออะไร
โง่
โง่
กิม
โง่กิม
โง่กิมโกย
โง่กิมโกยแซ่โง่ครับแซ่โง่ถ้าโง่กิมโกยก็แซ่เดียวกันมั้งครับ
กระซิบ แซ่เดียวกัน ไปขอเป็นญาติ
ญาติ
ก็กับ
กับเซียน
เซียนนะ
เซียนแปะ เอากมลวันนั้นเอารูปเซียนแปะไว้ที่ร้านเซียนแปะเป็นญาติกัน
ไปขอค่ะ
ไปขอ
บวก
บวกมาบอก
บอกไป
ไป
แล้ว
แล้วนะ
นะ
ครับ
ห้า
เซียนแปะอ๋อเป็นซินเจียเป็นญาติกันเซียนแปะเป็นญาติกัน
ท่านให้ไปกระซิบบอกให้ไปขอเป็นญาติ
ไม่กระซิบเดี๋ยวจะไปกระซิบ
พูดดังไม่ได้
ห้า
ข้ากระซิบ
สิบ
ข้างกระซิบข้างหู
ท่านบอกเบาๆครับ
บอกเบาๆ
ท่านบอกเบาๆครับ
พระอาจารย์บอก
ท่านบอกเองว่าท่านบอกเบาๆไม่ได้บอกแรงแต่เฮียไปทำเองครับทีเนี้ย
ไปละ
ฝน
ฝน
ตก
หนาวแล้ว
รักษาสุขภาพ ทุกคนนะ มนกำมล
ที่สัตว์นั้นไปใช้กันที่ไหน